ไบรท์วชิรวิชญ์โด่งดัง MTV ให้โหวตตอนนี้ ล่าสุดหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ได้เข้าร่วมแคมเปญจากทาง MTV MEA โดยตอนนี้ได้จัดให้แฟนคลับได้ไปโหวตสำหรับรางวัล Europe Biggest Music Award ในงาน 2023 MTV EMA ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าศิลปินจากทางทั่วเอเชีย อาทิ BE:FIRST T-ara Mora Treasure รวมไปถึงหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ในการมาชิงรางวัลนี้อีกด้วย ซึ่งงานนี้ก็สามารถเข้าไปโหวตกันได้แล้วที่ https://mtvema.com โดยมี deadline การปิดโหวตวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เวลา 7:59 น.นั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่ต้องการให้หนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ได้รับรางวัลนี้แบบพวกเราสามารถไปร่วมโหวตกันได้แล้ว และโหวตรัวๆได้เลยค่ะ เพื่อให้หนุ่มไบรท์ได้ไปงาน 2023 MTV MEA นั่นเอง มั่นใจค่ะว่า Best Asian Act Nominees จะต้องเป็นของหนุ่มไบรท์แน่นอน ถ้าคนทั้งประเทศมาช่วยกันโหวตให้กับหนุ่มไบรท์นั่นเอง เพราะต้องขอชื่นชมในตัวหนุ่มไบรท์จริงๆนะคะว่ามีแฟนคลับมากมายคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคนจากประเทศไทยรวมไปถึงคนทั่วเอเชีย เนื่องจากหนุ่มไบรท์ก็เคยไปเล่นคอนเสิร์ตทั้งไทยและต่างประเทศอย่างเป็นประจำ จึงมีแฟนคลับมากมายรอให้กำลังใจอยู่นั่นเอง ฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครยังไม่โหวตก็สามารถไปโหวตได้ตามช่องทางที่บอกได้เลยนะคะ มั่นใจค่ะว่าถ้าร่วมแรงร่วมใจกันยังไงหนุ่มไบรท์ก็ต้องได้รับรางวัลนี้ และได้ไปขึ้นโชว์ระดับโลกอย่างแน่นอนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มไบรท์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ